เมื่อยามที่ว่าฟากฟ้ากว้างใหญ่สีครามแจ่มกระจ่างสีสดงดงาม แวววามด้วยแสงสุริยา ก้มกล่าวกราบกรานเชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้เรืองรอง ผู้สร้างทุกสิ่ง ราตรีที่ว่า อีกสองเมตตา รักษา ปกครอง
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้พระศาสนาจักรให้ระลึกถึงนักบุญอัลฟอนโซมารีเดลิกัวลี พระสังฆราชและนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักร และเป็นผู้ก่อตั้งคณะพระมหาไทย พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ
และต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารี
ผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงแสดงตัวอย่างคุณธรรมใหม่ๆในพระศาสนาจักรอยู่เสมอ โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความกระตือรือร้น ในการช่วยวิญญาณให้รอดพ้น ตามแบบฉบับของนบุญอัลฟอนโซมารีพระสังฆราช เพื่อจะได้รับบำเหน็จรางวัลเหมือนอย่างท่านในสวรรค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ไม่มีการตัดสินลงโทษผู้ที่อยู่ในพระ อยู่ในพระคริสตเยซู กฎของพระจิตเจ้า ซึ่งประทานชีวิตในพระคริสตเยซูนั้น ช่วยท่านให้พ้นจากกฎของบาปและกฎของความตาย เนื่องจากสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะธรรมชาติมนุษย์เป็นเหตุให้อ่อนกำลังไปนั้น พระเจ้าทรงกระทำ โดยการส่งพระบุตรของพระองค์มา ให้มีธรรมชาติเหมือนกับธรรมชาติมนุษย์ที่มีบาป เพื่อขจัดบาป พระเจ้าทรงตัดสินลงโทษ ตัดสินลงโทษบาปในธรรมชาติมนุษย์ เพื่อให้ เพื่อให้ข้อเรียกร้องอันชอบธรรม ของของธรรมบัญญัติสำเร็จไปในตัวเรา ซึ่งดำเนินชีวิตที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติที่บกพร่องอีกแล้ว แต่ดำเนินชีวิต ตามพระจิตเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ข้าพเจ้าแสวงหาพระองค์สุดจิตใจ โปรดอย่าทรงปล่อยให้ข้าพเจ้าหลงทางออกไปจากบทบัญญัติของพระองค์
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ข้าพเจ้าเก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อจะได้ไม่ทำบาปต่อพระองค์
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงได้รับการถวายพระพร โปรดทรงสอน ข้อกำหนดแก่ข้าพเจ้า
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ปากของข้าพเจ้าประกาศพระวิพระวินิจฉัยทั้งมวลที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าปิติยินดีในการปฏิบัติตามกฤษฎีกาของพระองค์ เหมือนกับชื่นชมในทรัพย์สมบัติอันมากมาย
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
แสงสว่างของท่านต้องส่องแสงต่อหน้ามนุษย์เพื่อคนที่ จะได้เห็นความดีของท่านและสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองแผ่นดิน ถ้าเกลือจืดไปแล้วจะเอาอะไร มาทำให้เค็มอีกเล่า เกลือนั้นย่อมไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากจะถูกทิ้งให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะไม่ถูกปิดบัง ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอามาวางไว้ใต้ถัง แต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้าน ในทำนองเดียวกันแสงสว่างของท่าน ต้องส่องแสงต่อหน้ามนุษย์ เพื่อคนทั้งหลายจะได้เห็นกิจการดีของท่าน และสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ จงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติหรือคำสอนของบรรดาประกาศก เรามิได้มาเพื่อลบล้างแต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่ตัวอักษรหรือจุดเดียวจะไม่ขาดหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป ดังนั้นผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวแม้เล็กน้อยที่สุด และสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
บุญอัลฟอนโซมารีเดลิกัวรีเกิดที่เมืองเนเปิลส์อิตาลีปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก แม้ว่าท่านเป็นนักกฎหมายที่มีชื่อเสียงทางกฎหมายบ้านเมืองและกฎหมายพระศาสนจักร ท่านได้ละทิ้งอาชีพนักกฎหมายและบวชเป็นพระสงฆ์ ต่อมาได้ตั้งคณะพระมหาไถ่ เพื่อส่งเสริมชีวิตคริสตชน ท่านได้ทุ่มเทชีวิตในการเทศสอนและเขียนหนังสือมากมาย เกี่ยวกับเทววิทยาด้านจริยธรรม ซึ่งท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นอาจารย์ในด้านนี้ ได้รับเลือกเป็นพระสังฆราชประจำสังฆมณฑล สันตกากาธา ของชาวโกต สิบสาม ปี ต่อมาท่านได้ลาออกจากตำแหน่งเพื่อทำงานกับบรรดานักบวชในคณะพระมหาไถ่ ที่มือที่ โนเชราเดปกานีในแคว้นกัมปาเนีย และถึงแก่มรณภาพคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด วันนี้เราคิดถึงคณะพระมหาไถ่ซึ่ง ทำงานอยู่ในประเทศไทยของเราเราลึกถึงนักบุญอัลฟอนโซมารีเดริกัวรีซึ่งส่งเสริมชีวิตคริสตชน วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาศิษย์บอกกับพวกเราทุกคน ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองแผ่นดิน เกลือต้องมีความเค็ม ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก เป็นตะเกียงที่ต้องจุดและไม่ใช่ไปวางไว้ใต้ทางแต่ต้องส่องสว่างให้กับคนอื่น นี่เป็นชีวิตคริสตชนพื้นฐานที่ พวกเราทุกคน จะต้องพยายาม รักษา คุณภาพชีวิตคริสตชนเป็นเกลือ ที่เค็มเป็นตะเกียงที่มีความสว่าง เรา มีสถานะชีวิตที่แตกต่างกัน มีทั้งเป็นฆราวาสมีทั้งเป็นนักบวชรวมทั้งพ่อยังเป็นพระสงฆ์ ทั้งหมดแล้วเราก็ยังคงต้องทำหน้าที่ของเราตามฐานะของเรา ที่จะเป็น เกลือ ที่มีความเค็มอยู่เสมอ ที่จะรักษาสถานะชีวิตของเราเองเป็นดัง ตะเกียงที่ต้องแสงสว่างให้กับบุคคลรอบข้าง ขอให้สิ่งที่พระเยซูเจ้าเอง เตือนใจเราสอนเรานั้นเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ คิดถึงคุณค่าของชีวิต ที่พระเจ้าได้ให้เราแต่ละคนนั้น พยายามทำให้ชีวิตของตนเองนั้นได้มีคุณค่าสำหรับตนเองและของผู้อื่น ขอท่านนักบุญ อัลฟอนโซที่เราระลึกถึงท่านในวันนี้ ได้เป็นพลังและช่วยเราทุกคน ให้ได้ตระหนักถึง ธรรมชาติสถานะของชีวิต และทำให้ชีวิตของเราเองนั้นได้มีคุณค่ามากยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้นักบุญอัลฟอนโซมารีประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และถวายตนเป็นบูชาแด่พระองค์โดยทางพิธีกรรมนี้ ขอทรงพระเมตตาบันดาลให้จิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย ลุกร้อนด้วยไฟรักจากสวรรค์ของพระจิตเจ้าด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์โปรดให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของบรรดานักบุญบันดาลให้พระศาสนาจักรเข้มแข็งและมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ ทั้งทรงแสดงให้เห็นชัดด้วยว่าทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างยิ่ง นอกจากนั้นแบบอย่างของบรรดานักบุญยังให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย คำวอนขอของท่านเหล่านั้น ยังคงอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้แผนการกอบกู้มนุษยชาติได้สำเร็จบริบูรณ์ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงจัดให้ท่านนักบุญอัลฟอนโซมารี ประกาศสอนและแจกจ่ายศีลมหาสนิทอย่างซื่อสัตย์ โปรดให้บรรดาสัตบุรุษของพระองค์เข้าไปรับศีลนี้บ่อยๆ และพร้อมใจกันสรรเสริญพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดขับร้องข้อสอง ท่านคือแสงทองส่องโลกา ท่านมาและตามพระองค์ หากท่านเดินในความจริง ท่านจะพบความจริงนิรันดร์สิ่งนั้นท่านได้ทำและท่านได้เป็น ความหวังจงนำให้แก่มวลชนทั่วไป ข่าวดีประกาศให้ทั่วโลกา จงนำความสุขหันษา ไปสู่หมู่ประชา ร้องเพลงยินดีปรีดาถวายพระองค์ ท่านคือแสงทองส่องโลกา ท่านมาและตามพระองค์ หากท่านเดินในความจริง ท่านจะพบความจริงนิรันดร์สิ่งนั้นท่านได้ทำและท่านได้เป็น